สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียว เมื่อถามนักเรียนลาว ถ้ามาไทยอยากจะไปไหน ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียว ตอบว่าอย่างไร เดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับ
อยากไปใส่ อยากไปใส่เซเว่นตายละเออ งงมาก อยากไปใส่
อยากไปเซเว่น
อยากไปใส่
เซเว่น
อยากไปใส่
เซเว่นเท่านั้นที่จะ
อยากไปใส่เซเว่นอยากไปใส่
เซเว่น
อยากไปใส่เซเว่นอยากไปใส่
เซเว่น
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 อยากไปใส่เซเว่นตายละเออ งงมาก
ครับผมทราบคำตอบแล้วเนาะเรียกว่าเป็นคำตอบที่เป็นเอกฉันท์นะครับ ไม่ว่าจะถามใครก็จะได้คำตอบนี้กันอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยสำหรับคำถามที่ถามเด็กนักเรียนจากสปป.ลาว ถ้ามาไทยอยากจะไปไหนนะครับ เรื่องราวในครั้งนี้ถูกแชร์ในผู้ใช้งาน TikTok นะครับขอบคุณเจ้าของ TikTok นะครับ โดยคุณครูได้ถามเหล่านักเรียนที่คุณครูดูแลถึงเรื่องสถานที่ที่อยากจะไปเมื่อมาที่ประเทศไทย โดยในคลิปจะเห็นได้ว่าเมื่อคุณครูได้ถามเหล่านักเรียนว่าอยากจะไปไหนนักเรียนทุกคนล้วนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากจะไปเซเว่นนะครับ กันแบบทุกคนเหมือนนัดกันมาเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่คลิปของคุณครูได้แชร์ออกไปเขาเรียกว่ากลายเป็นไวรัลที่มียอดเข้าชมมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครั้งยอดไลค์นะครับ มากกว่า หนึ่งแสน กดไลค์มากกว่านะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้งนะครับ มียอดไลค์ด้วยนะครับ พร้อมกับสงสัยนะครับ หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องไปเซเว่นนะครับหลายๆคนก็ว่าเอ๊ะทำไมต้องต้องไปเซเว่นหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องไปเซเว่นนะครับยังสงสัยอยู่ โดยคุณครูได้อธิบายเพิ่มไว้ว่า เพราะเพราะว่าเซเว่นในสปป.ลาวนะครับ เพิ่งจะตีตลาดนะครับ เปิดได้ไม่กี่สาขาอีกทั้งราคาของในเซเว่นในลาวมีราคาสูงกว่าประเทศไทยอ้าวสูงกว่านะครับ จึงทำให้เด็กๆอยากที่จะมาซื้อของที่เซเว่นไทยนั่นเอง อ๋อ หมายถึงว่าถ้าไปซื้อในในในสปป.ลาวเนี่ยเซเว่นน่ะมันแพง มันแพงกว่า แต่ถ้ามาซื้อที่ไทยเนี่ยมันจะถูกกว่า ก็แน่นอนนะครับ ลูกๆหลานๆอาจจะไม่เข้าใจ มันก็ต้องถูกกว่านะครับ จะลงทุนเอ่อเดินทางมาซื้อเหรอนะครับ เขาข้ามมาฝั่งไทยนี่เจอเลยครับเซเว่นนะครับนะครับ ค่ารถค่าลาก็พอๆกันนี่แหละ มันค่าบวกค่าขนส่งเนาะ ลูกหลานก็อาจจะไม่รู้ ก็เป็นคลิปที่ น้องๆนักเรียนที่สปป.ลาวให้คำตอบแก่คุณครูนะครับว่า อยากไปเซเว่นนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปนี้
อยากไปเซเว่นเซเว่นเซเว่นอยากไปใส่
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เซเว่นเท่านั้นที่จะ อยากไปใส่เซเว่นอยากไปใส่ เซเว่น อยากไปใส่เซเว่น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 ตายละเออ งงมาก อยากไปใส่เซเว่นอยากไปใส่เซเว่นตายละเออ งงมาก อยากไปใส่ อยากไปเซเว่นเซเว่นเซเว่น อยากไปใส่ เซเว่นเท่านั้นที่จะ อยากไปใส่เซเว่นอยากไปใส่ เซเว่น อยากไปใส่เซเว่นอยากไปใส่เซเว่นอยากไปใส่ อยากไปใส่เซเว่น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 ตายละเออ งงมาก